เวยเล่นที่ขานะครับโอ้ยฮุกซ้ายไม่โดนครับแฮกเกอร์ตี้เตะซ้ายครับเวย
อ้าวแล้วก็ดูเหมือนว่าชิงเดินก่อนเลยครับ
ค่อนข้างจะเป็นกรรมการที่ละเอียดมากๆนะครับโอลิเวียคอส แม่นนะครับอัด อ่านี่ครับเตือนนะครับ เตะซ้ายหน้าครับแฮกเกอร์ตี้ครับถีบซ้ายบวกหมัดคืนครับ
กับปั้นขวายังแม่นอยู่ครับ
ต่อเนื่องจากยกสองนะครับแฮกเกอร์ตี้ครับเอาละครับเวยต้อง คราวนี้ก็เป็นโจทย์ยากของตัวเองพอพอสมควรนะครับยกแรกนี่แม่นยำกว่าเห็นนะครับเอาละครับเอาหนึ่งสองเอาเตะซ้ายครับ ดักต่อยขวาครับแฮกเกอร์ตี้ แทงเข่าขวาโอ้โหเข่าแหลมครับแม่เข่านี้แหลมเลยครับ
ฝ่ายต่างพยายามจะเดินเข้าจิ้มซ้ายทีนึงแล้วเตะขา
เวยครับ อุ้ยขวาตรง เตะพับในครับเตะพับในคืนครับเวย แยบซ้ายคืนด้วยหมัดซ้ายตรง
แลกหมัดขวาตามครับแข้งของแฮกเกอร์ตี้ครับ มีกระแทก ยับทำลายจังหวะเวยขยับได้บ้างครับช่วงปลายยกที่สาม กับปั้นขวาโดนอีกแล้ว
ถีบเอาไว้ครับแฮกเกอร์ตี้แยบซ้ายครับเวยเตะ หมัดขวานี่คล่อมไปครับนะครับ ต่อยขวาลำตัวครับแฮกเกอร์ตี้ แยบซ้ายเอาเตะซ้ายได้ครับเวยครับแฮกเกอร์ตี้ฮุกขวาเวยตัดลำตัวครับโดนแข้งซ้ายหน้า
เอาละครับชุดปลายยกชุดปลายยกของไทยครับ เอาละครับเริ่มจะเร่งขึ้นมาครับโอ้โหเข่าของแฮกเกอร์ตี้แหลมๆครับ
จับแหลมๆหลายครั้งต่อหลายครั้งครับเนี่ยครับ เสียบขวาไปครับแต่ว่าจังหวะกระชากนี่แม่ชัดเจนครับว่าต้องโดนเตือนครับ เตะพับในได้โดนหมัดซ้ายของเว่ยคืนครับ ดูจังหวะนี้ครับหมัดหนึ่งสองครับ